Welcome to Sky Plants. Wow! Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเก็บมะเขือเทศเชอรี่กันค่ะ นี่ เต็มเลย อ่ะมะเขือเทศเราเราได้ปลูกมะเขือเทศสองแบบนะคะ คือมะเขือเทศเชอรี่แบบนี้ นี่กับ มะเขือเทศเขาเรียกว่าอะไรอะมะเขือเทศสีดาเหรอหรืออะไรอะลูกใหญ่ๆเลย แบบนี้นะคะ นี่ เราปลูกมาแบบประมาณหลายเดือนแล้วอะเขาก็ออกมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
ลูกเยอะมาก
ทีนี้ การปลูกมะเขือเทศธรรมดาลูกใหญ่ๆแบบนั้นกับมะเขือเทศเชอรี่นะคะ เราลงความคิดเห็นกันที่บ้านแล้วว่าไอ้ลูกเล็กๆแบบเนี้ยดีกว่า เพราะว่าแป๊บเดียวเขาก็สุกเนอะแล้วก็ไม่ค่อยจะมีหนอนอาทีนี้นะคะ วันนี้นะคะ คุณยายนะคะ คุณยายของสกายนั่นเอง จะมาทำอะไรคะ
ตัดแต่งกิ่งมะเขือเทศค่ะ ที่มัน ที่มันมีใบสีเหลืองนะคะ ต้องตัดออก ตัดอย่างนี้ออกนะคะ
เพราะอะไรคะ
ตัดออกให้หมดเลยไม่ต้องเสียดาย
เพราะ
เพราะถ้าเราไม่ตัดแล้วมันจะเน่า มัน
อ๋อ
มันก็จะไม่มีต้นใหม่ ตัดแล้วมันก็จะงอกอันใหม่ออกมาเลยนะคะ แล้วมันก็จะได้กินได้เป็นปีค่ะ มะเขือเทศถ้าเราดูดูแลแบบดีๆค่ะ นี่นะคะกำลังตัดแต่งอยู่ เพราะว่าถ้าเนี่ยเราเก็บเก็บมาได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ ลูกเยอะมาก มากจริงๆนะคะ ก็เลยแบบเสียดายนะคะ ก็ตัดออก พอ พอเราเก็บลูกมันแล้ว เราก็ต้องตัดอย่างนี้ออกด้วยนะคะ เพราะตัวนี้คือมันมาแย่งอาหารแล้วมันจะไม่มีลูกอีกแล้ว ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะเน่าเฉยๆ แล้วก็ทำให้ต้นเราต้นต้นมะเขือเทศเราโทรมไปด้วย
อืม
ฉะนั้นเราต้องตัดแต่ง แล้วเราสามารถกินได้เป็นปีค่ะ
แล้วที่เห็นที่มีไม้ค้ำอย่างเงี้ยคือเอาไว้ทำอะไรอะคะ
อ๋อ ดันเอาไว้ไม่ให้ลูกมันเน่านะคะ ถ้าสมมติว่าลูกมันอยู่กับพื้นดิน มันก็จะเกิดการเน่าได้ ฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเอาไม้เนี่ยมา
อ๋อ
พยุงต้นเอาไว้
ค้ำต้นมันขึ้น
ค่ะ ต้องระวังนะคะ คือต้นมันจะกรอบมากเสาะต้องพยายามค่อยๆเอาขึ้น ถ้าเราทำแรงมันจะหักค่ะ
อืม เนี่ยนะคะดอกดอกนี้คือก็กำลังจะเป็นลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดอกแบบนี้อ่าดอกเหลืองๆอย่างนี้
ค่ะ
ส่วนเนี้ยคือแบบมะเขือเทศเอ่อพวกเชอรี่อะค่ะเขาออกเป็นพวงเยอะๆเลย
ค่ะ เยอะมาก
คือ กินไม่หวาดไม่ไหวถูกไหมคะแม่
ค่ะ
กินไม่หวาดไม่ไหวจริงๆแบบ
อืม
เอาปั่นแล้วอะไรก็แล้ว
เยอะมากค่ะ เยอะจริง
<laughs> ก็ยัง ก็ยังเหลือ
ๆ ค่ะ
คือตอนแรกนะคะ ไอ้ต้นเนี้ย มันเกิดมาจากไอ้ถาดดำๆเลย ถาดเล็กถาดเนี่ยดำๆทีนี้
อืม ใช่
พอเราเอามาวางลง คุณยายเขาก็เอามาวางลงกับดินใช่ปะตรงนี้นะคะโอ้ แล้ว เขาก็ค่อยๆเกิดขึ้น ทีนี้มันมีช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้พาด เอาเอาคานทำคาดมันขึ้นมา เขาก็เหมือนจะเน่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีลูกตอนนี้กำลังเยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยลูกลูกกำลังออกเยอะเลยค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่นานก็จะได้กินแล้ว
อ่า
นะคะ เราต้องดูแลค่ะ คือตัวล่างเราเราต้องตัดออกบ่อยๆ ป้องกันต้นมันเน่า
หมายถึงข้างล่าง
ใช่ค่ะต้นข้างล่างต้นต้นประมาณนี้นะคะ
อาชี้ให้หน่อยคะประมาณไหน
ถ้าเราไม่ตัด
ต้องให้มันโล่งๆโปร่งๆโอเค
ใช่ค่ะ ถ้ามันเป็นลูกแล้วเรารีบตัดใบเหลืองออกเลย ตัดตัวใบออกเลยไม่ต้องเสียดาย
อือหือ
อ่า ถ้าเราตัดแล้วมันก็จะงอกมาใหม่แล้วก็จะเป็นดอกอย่างนี้แหละค่ะ
ดอกเหลือง
อ่าค่ะ แล้วไม่นานก็เป็นลูกแล้ว ไม่นานนะคะ ได้กินตลอดค่ะ
ๆอือหือถ้าเราดูแลดีๆมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ใช่เป็นพืชที่แบบว่าตายง่ายใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไปซื้อ ใช่ ใช่ค่ะ เป็นปีค่ะ อยู่ได้เป็นปี
อ่านี่ไงเดี๋ยวเอาให้ดูอันเนี้ย เราไม่ได้ดูเห็นปะอันนี้ต้นอะไรอ่ะมะเขือเทศเหมือนกัน
อืม แล้วมันก็จะเกิดมาใหม่ค่ะ ถ้ามันร่วงลงไปแล้ว มันก็จะเกิดต้นใหม่มาอีก
อ่าโอ้นี่ไงแดงเลยอ่ะเดี๋ยวเราพามาเก็บก่อนสีแดงอร่าม นี่ เพื่อนๆเห็นป่ะเนี่ย เดี๋ยวนะคะ
มันจะเข้าไปซ่อนอยู่ข้างในนะ ช่วงนี้พ่อเราเก็บไปหมดแล้ว
อืม อุ้ยแต่แล้วเป็นสีเขียว
อืมเราเก็บไปหมดแล้ว นู่นไงเราเก็บไปเยอะเลย
สีเขียวแบบนี้เก็บได้ไหมคะปกติแล้ว
ได้ค่ะเก็บไปแล้วก็ ถ้ามันร่วงมันจะร่วงเองค่ะ มันร่วงง่าย ต้องค่อยๆจับนะคะ
อุ้ย ดูสิคะร่วงข้างล่างเต็มเลย
ใช่ ถ้าเราไม่ ถ้าเราจับแรงแล้วมันก็จะหลุดลงมาหมดเลยค่ะ
แล้วพวกนี้มันเกิดต่อไหมคะ
เกิดค่ะ
โอเค
โดยเฉพาะที่เป็นลูกสุกนะ นี่ค่ะ ที่เราเก็บ
เอาไหนดูสิคะ
ตอนเช้า นี่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือเราเก็บแล้ว เพราะมันร่วงลงมานะคะ
โหอันนี้มะเขือเทศเชอรี่เนาะ
อืม ค่ะ
เราก็จะได้กินแบบนี้ทุกวันเลย
อ่าสุขภาพดี <laughs> อ่าใช่
เราปลูกลงทุนลงทุนปลูกครั้งเดียวใช่ไหมคะ โอเค ดีมากเลย
ค่ะ
ระหว่างมะเขือเทศเล็กๆแบบนี้กับมะเขือเทศลูกใหญ่คุณยายว่าอันไหน
ก็ดีเหมือนกันทั้งสองค่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราต้องพยายามตัดกิ่งมันออก
อืม
ถ้าเราให้กิ่งมันเน่า มันก็จะทำให้ลูกเน่าด้วย
อืมแล้วอันเนี้ยมันมีวะวะเอ่อศัตรูพืชอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ปกติมันก็จะไม่ค่อยมีนะคะ ถ้าเราเอาใบเหลืองออกแล้ว เลี้ยงง่าย
แมลงเจาะล่ะคะ
ค่ะ
แมลงเจาะอะ
อ๋อ แมลงเจาะเกิดจากการแบบ
อยู่ดีๆแมลงก็มาเนาะแต่ก็ต้องทำใจไหม
อ๋อ มันมาเอง ใช่ต้องทำใจ
โอเคเราต้องทำใจเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีหรืออะไรนะคะ
ใช่ค่ะเราปลอดสารเคมีเราก็เลย เออ ต้องทำใจหน่อยแต่ก็ได้แต่ก็เยอะนะคะ
อยู่ด้วยกัน
คุ้มค่ะ
แต่ก็มันมันก็ดีกว่าเราไปซื้อตามตลาดสิบยี่สิบบาท
ใช่ เราคุ้มเรารู้เลยว่าเราปลูกอะไรลงไปใส่อะไรไหมหรือไม่ใส่ไหม ค่ะ
เนี่ยค่ะปลูกครั้งเดียวเลยจากไอ้ถาดดำๆนั่นนั่นแหละแล้วคุณแม่ก็เอามาลงตรงนี้ แล้วก็ขึ้นเต็มเลยอันนี้ก็จะเป็นความสุขของเขานะคะเนี่ย นี่ที่เขาจะแบบ เก็บได้เรื่อยๆทั้งวันนะคะอยู่กับต้นมะเขือเทศนี่แหละ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณยายของสกายนะคะที่พามาบอกเทคนิคดีๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในการที่ปลูกมะเขือเทศเนาะสำหรับคลิปหน้านะคะเราจะพาไปดูอะไรกันนั้นเดี๋ยวติดตามกันนะคะคงจะพาดูพืชผักสวนครัวเพราะว่าตอนนี้ไม้ใบของเราเอ่อ ตัดขยายหมดแล้ว <laughs> เลยไม่รู้ว่าจะพาไปชมอะไรนะคะ เราก็เลยจะพามาดูพืชผักสวนครัวว่า เราไม่ได้ทำแต่ไม้ใบเนอะ เราก็ยังจะทำ <laughs> ปลูกผักสวนครัวกินที่บ้าน อ่า อันนี้ผักกูดนะ ได้ผักกูดมา เขาบอกว่าให้ปลูกร่มๆ อันเนี้ยผักกูดเนี้ยปลูกกลางแดดเลยจ้า <laughs> แล้วก็แบบพอเขาทนแล้วอ่ะ ใบก็ไม่ไหม้นะคะ อันนี้คือปลูกกลางแดดหน้าร้อนนะ พอแบบว่าเหมือนทนแดดแล้วอ่ะ ก็อยู่เป็นแบบอย่างนี้เลย อันนี้ไม่ได้ปลูกในร่มเลย อันนี้ปลูกแบบกลางแดดเลย อยู่ได้นะคะ ผักกูด <laughs> อุ่นใจบ้าง อุ่นใจ อุ่นใจ อุ่นใจสวัสดีค่ะ <laughs> เห็นบอกว่ามีแฟนคลับของอุ่นใจนะคะ นี่นะคะ อุ่นใจ แล้วด้านหลังนั้นก็คือลูกของอุ่นใจนะคะ ซึ่งเป็นลูกกับหมาไทย <laughs> หลังอาน <laughs> อุ่นใจค่ะ โอ้เขาเป็นบีเกิลที่อ้วนมากนะคะ เหมือนถังแก๊สเลย <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ